สวัสดีค่ะ ตั้งใจมานานแล้วนะคะ เป็นครึ่งปีได้ แล้ววันนี้ได้มาสักที เพราะว่าเห็นว่าอากาศดีมาก <laughs> ดีมากเลยค่ะ ฝนตกด้วย เมื่อกี้มาถึงยังไม่ตก พอตั้งกล้องเสร็จปุ๊บอะไรปุ๊บตกเลย เย็นสบาย ข้างหลังของดิฉันนี้ก็คือวัดฮินดู ทำไมถึงมายืนตรงนี้ได้ ทำไมถึงรู้ว่าที่นี่มีวัดอินเดีย ย้อนกลับไปตอนช่วงที่มีการสร้างพระอุโบสถที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมใช่ไหมคะ ตอนนั้นเราก็ได้ไปสังเกตการณ์อยู่หลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลยค่ะ แต่ว่าอากาศเนี่ยผิดกับวันนี้ อากาศดีมากนะคะ วันนี้อากาศหนาวเพราะเป็นช่วงฤดูหนาว แล้วก็จากที่ไม่ได้ทราบจากนายช่างที่ได้สร้างวัดพระอุโบสถที่วัดพุทธวิหารใช่ไหมคะ คือคุณยอสกับคุณโยฮัน และคุณโยฮันก็ได้เล่าให้ฟังว่าจากที่ถามเขาว่านอกจากที่ว่าคุณสร้างวัดที่วัดพุทธวิหารตรงนี้แล้ว คุณสร้างวัดที่ไหนอีกไหมในเนเธอร์แลนด์หรือประเทศอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็บอกสร้างสร้างของเป็นบริษัทก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างเนี่ยฟันแวเนินเนี่ยเขาสร้างที่วัดเนี่ยเลยค่ะ ของอินเดียตรงนี้ ดิฉันก็เลยว่าอืมถ้ามีโอกาสนะอยากแล้วค่ะนาถ้ามีโอกาสอยากจะมาดู เพราะว่าเราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือดิฉันเองเนี่ยวัดไทยเราก็คุ้นๆตากันอยู่แล้ว แต่ว่าวัดอินเดียนี่ยังไม่เคยเห็นอะไรยังไง ซึ่งว่าอินเดียเขาก็มีหลายลัทธิหลายนิกายหลายอย่างมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของฮินดู เมื่อกี้ขับรถมาแล้วเอ่อก็คิดว่าเออเขาคงปิดนะคะแล้วช่วงนี้อะไรอะไรก็ปิด แต่พอมายืนตรงนี้นะเนี่ยเห็นรู้ว่าเขาเปิดแล้วเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะคะว่าจะเก็บภาพได้มากน้อยตรงไหนอะไรยังไง